หาด่วนรับซื้อเหรียญ1บาทหาง่ายๆดูแค่พศรับซื้อทันทีผลิตเยอะมากจะเป็นพศอะไรดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByAonChannel นะครับรับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ1บาทนะครับอีก1พศนะที่ผลิตเยอะมากๆนะครับผมบอกให้ได้เลยว่าต้องมีกันทุกคนแน่นอนนะครับก่อนอื่นนะครับช่องทางการติดต่อผมนะครับถ้าอยากจะขายเหรียญหรือขายพระเครื่องนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0843419156 นะครับ 0843419156 นะครับเบอร์นี้โทรได้แล้วก็ add ไลน์ด้วยเบอร์นี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ด้วย QR code ที่มุมบนขวามือก็ได้นะครับก็สแกนมาได้หรือว่าจะ add ไลน์ด้วย ID ก็ได้นะครับ ID ของผมก็เป็นแอดนำหน้านะครับ157นะครับ nfmfj นะครับนี่บนหน้าจอเลยขึ้นรายละเอียดไว้หมดแล้วนะครับส่วนของที่ผมรับซื้อนะครับก็มีทั้งพระเก่านะครับพระใหม่พระบูชาพระนิยมพระไม่นิยมนะครับหรือจะให้ไปเหมาพระที่บ้านพวกนี้ผมก็รับหมดนะครับรับทุกอย่างนะครับหรือไม่ก็จะเป็นพวก เครื่องเงินนะครับขันเงินถาดเงินเข็มขัดเงินเข็มขัดนาคอะไรเงี้ยนะครับพวกทองคำอะไรเงี้ยผมรับซื้อหมดนะครับแล้วก็กระเพาะปลาเก่าอะไรเงี้ยผมก็รับซื้อทั้งหมดนะครับผมรับซื้อแทบจะทุกอย่างแล้วกันนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีของเก่าของโบราณอะไรเงี้ยนะครับก็ลองติดต่อโทรมาหาผมได้นะครับโทรมาคุยรายละเอียดได้นะครับหรือว่าจะส่งรูปมาทาง LINE ก็ได้นะครับ LINE ก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้เหรียญที่ผมจะรับซื้อวันนี้ก็เป็นเหรียญที่หาง่ายมากๆแล้วกันนะครับสำหรับผมนะผลิตเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวดูกันนะว่าเป็นพศอะไรนะครับดูแค่พศรับซื้อทันทีนะครับนี่ สำหรับเหรียญ1บาทนะครับที่เป็นของในหลวงรัชกาลที่9นะครับแบบนี้นะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับพลิกกลับหลังมานะครับเป็นนะครับนี่เดี๋ยวผมใช้กล้องให้ดูแล้วครับเป็นปีนี้เลยนะครับ เป็นปีพศ2541นะครับ2541นะครับแบบนี้เลยนะครับดูแค่พศรับซื้อทันทีนะครับ รับซื้อทันทีนะครับ รับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะครับถ้าเป็นเหรียญสวยๆแบบเหรียญขวามือนี่นะครับเหรียญขวามือนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเหรียญแบบเหรียญขวามือแบบนี้นะครับอันนี้คือเหรียญสวยนะสภาพสวยแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะถ้าสภาพสวยหรือสภาพ UNC เนี่ยผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ5บาทนะครับเหรียญละ5บาทนะฟังไม่ผิดนะครับเหรียญละ5บาทนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ผลิตเยอะมากนะครับจำนวนการผลิตเนี่ยนะครับที่ผมขึ้นไว้บนหน้าปกคลิปเนี่ยก็อยู่ที่ 25,252,000 เหรียญนะซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ25ล้านเหรียญเนี่ยนะครับนี่ เหรียญ1บาทนะครับปี 2541 แบบนี้นะเป็นตัวติดลำดับที่2นะครับของเหรียญ1บาทนะครับอันนี้นะที่ผลิตน้อยนะครับที่ผลิตน้อยนะมี25ล้านเหรียญนะแต่ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนมีแน่นอนนะครับแต่อาจจะมีกันไม่เยอะนะครับแต่บางคนที่เขาเก็บสะสมจริงๆเนี่ยเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเหรียญนี้มันจะมีราคาในอนาคตนะครับเขาก็เก็บสะสมกันไว้ค่อนข้างเยอะแล้วกันนะครับนี่แบบนี้ถ้าคนไหนมีนะครับดูแค่พศเนี่ยนะครับมี เยอะๆนะครับสำหรับปี 2541 นะครับก็ส่งมาขายได้เลยนะตอนนี้นะครับยังรับอยู่นะยังรับอยู่แต่ถ้าอนาคตผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าผมได้มาเยอะแล้วนะครับหรือว่าลูกค้าผมไม่มีลูกค้าที่จะแบบขายต่อแล้วอะไรเงี้ยผมก็อาจจะปิดรับซื้อนะต้องบอกไว้เลยนะครับสำหรับช่องผมเนี่ยนะครับเหมาะกับคนที่แบบกดติดตามไว้นะครับเวลาผมรับซื้อเหรียญง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับเหรียญแบบอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเหรียญหาง่ายนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามีผมรับซื้อแค่คนเดียวแล้วกันสำหรับปี 41 แบบนี้นะครับก็ติดตามช่องผมไว้นะเพราะว่าผมจะมารับซื้อแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะขายต่อลูกค้าอีกทีราคาที่ผมรับซื้อเนี่ยก็เป็นราคาที่ผมต้องมีกำไรนะต้องมีกำไรนะครับไม่ใช่ราคาแบบว่าไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อราคาเต็มแล้วกันนะครับผมซื้อราคาต้องมีช่องว่างให้ผมด้วยนะครับเพราะผมทำธุรกิจนะครับอันนี้อธิบายไปหลายคลิปแล้วเพราะว่าบางคนชอบบอกทำไมซื้อราคาเท่านี้นะครับ ผมแนะนำให้ว่าเพื่อนๆทุกคนลองไปเช็คราคาก่อนได้นะครับว่ามีใครซื้อราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราเอาที่เราพอใจนะครับเอาที่เราพอใจก็ลองไปดูได้ว่าเหรียญนี้เขาซื้อกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก็ลองดูแล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพชอบให้ราคาสูงๆเว่อร์ๆนะครับมีคนโดนหลายคนนะแล้วก็ให้โอนตังไปก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ต้องแจ้งเตือนไว้เลยแต่ช่องผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับถ้าเป็นมิจฉาชีพเขาไม่ให้เบอร์โทรหรอกนะครับช่องผมให้เบอร์โทรด้วยและที่สำคัญถ้าเกิดว่าจะขายของให้ผมไม่ต้องเสียตังค์ให้ผมสักบาทนะครับผมไม่มีเก็บค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าใบรับรองอะไรทั้งนั้นนะครับมีแต่ผมจะไปจ่ายเงินให้คุณนะครับถึงที่บ้านนะครับนี่นะครับเหรียญปีแรกที่ผมรับซื้อนะครับอันนี้เลยนะปี 2541 นะครับเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญ1บาทนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ก็มีนะครับเหรียญพวกนี้นะครับเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่ผมยังรับซื้ออยู่นะรับซื้อตลอดเวลานะครับไม่ได้รับซื้ออยู่แล้วกันนะครับแต่ราคามันอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงนะครับตามสภาพเศรษฐกิจนะต้องบอกก่อนว่านะครับเหรียญพวกนี้นะครับตอนนี้ราคาตกนะสำหรับเหรียญกษาปณ์อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือเป็นพระเครื่องอะไรก็แล้วแต่ของทุกอย่างที่เป็นของสะสมตอนนี้ราคาตกหมดนะครับ ราคาตกหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้คนก็ไปแห่ลงทุนอย่างอื่นกันหมดนะครับไอ้พวกของสะสมพวกนี้มัน ต้องเอาสำหรับคนชอบแล้วกันนะครับผมอธิบายได้เท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าราคามันตกจริงๆนะครับลองเช็คราคาดูได้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับที่ผมรับซื้ออยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเหรียญ1บาทเหมือนกันนะครับของในหลวงรัชกาลที่9เห็นไหมนะครับ เป็นปีพ.ศ. 2504 2529นะครับไม่ใช่4นะ2529นะครับนี่2529นะครับมี2แบบก็คือมีทั้งช่อฟ้ายาวนะครับแบบเหรียญนี้นะครับแล้วก็ช่อฟ้าสั้นนะครับนี่ช่อฟ้ายาวแบบนี้นะครับช่อฟ้ายาวนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับตอนนี้ผมรับซื้ออยู่ที่ประมาณ700นะครับ700บวกลบนะครับ700บวกลบนะกันนะครับถ้าเป็นสภาพสวยๆนะแต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานก็ต้องลดหย่อนลงไปตามสภาพเหรียญละกันนะครับนี่แต่ผมบอกราคาคร่าวๆให้ถ้าเป็นสวยๆก็อยู่ประมาณ700บวกลบ นะครับนี่นะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่ที่สภาพเหรียญเลยนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงตลาดด้วยนั้นๆว่าราคามันขึ้นหรือมันลงนะครับสำหรับเหรียญแรกนะอันนี้เป็นเหรียญ1บาทปี 2529 นะครับเป็นแบบช่อฟ้ายาวนะส่วนอีกอันนึงนะครับก็เป็นช่อฟ้าสั้นนะครับแบบนี้คือช่อฟ้าสั้นนะครับช่อฟ้าสั้นดูตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้จะไม่มีตรงนี้จะสั้นๆเนี่ยนะครับตรงที่ผมจิ้มๆเนี่ยจะสั้นๆเขาเรียกช่อฟ้าสั้น ช่อฟ้าสั้นนะครับถ้าเป็นสภาพสวยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเหรียญหนึ่งก็ประมาณ500บาทนะครับอันนี้คือราคากลางๆนะถ้าสภาพสวยนะย้ำนะครับสวยต้องสภาพสวยๆนะแต่ถ้าสภาพไม่สวยก็ราคาลดหย่อนลงไปนะครับ ตามสภาพเหรียญนะครับตามสภาพเหรียญเป็นหลักเลยนะอย่างนี้เห็นไหมครับดูแค่ปีพศนะครับปี29แล้วเราก็มาค่อยดูว่าตรงนี้เป็นช่อฟ้าสั้นหรือช่อฟ้ายาวถ้าช่อฟ้ายาวจะนิยมจะหายากกว่านิดหน่อยนะครับราคาจะดีกว่านิดหน่อยนะครับสำหรับช่อฟ้ายาวนะแต่นี้คือช่อฟ้าสั้นนะก็รับซื้ออยู่นะครับแบบนี้ถ้ามีและอยากจะขายก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับหรือไม่ก็ถ้าส่งรูปมาแล้วนะครับก็ บอกได้ว่าจะขายเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ได้นะมันจะได้ความรวดเร็วนะครับถ้าราคาไหนที่ผมไปต่อได้หรือพอมีกำไรผมก็ซื้อหมดนะครับผมก็ซื้อหมดนะและที่สำคัญนะครับเวลาส่งรูปเหรียญหรือรูปพระมาหรือรูปส่งรูปของอะไรกลับก็แล้วแต่มาเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์เบอร์ติดต่อกลับไว้ด้วยแล้วก็แจ้งจังหวัดที่ท่านอยู่ไว้ด้วยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการตอบกลับไปนะครับเพราะว่าเวลาบางคนส่งไลน์ตอบกันไปตอบกันมาบางที3วันยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ให้พิมพ์เบอร์ติดต่อกลับไว้เลยนะครับเพราะว่าผมจะโทรกลับไปแน่นอนนะครับ นะครับถ้าอันไหนที่แบบเป็นที่ทางร้านรับซื้ออยู่เนี่ยผมโทรกลับไปแน่นอนนะครับให้พิมพ์ชื่อนะครับแล้วก็เบอร์ติดต่อกลับรวมทั้งจังหวัดที่ท่านอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับแบบนี้นะ29แบบนี้ก็รับนะครับรับตลอดนะครับรับตลอดเวลานะครับส่วนอีกเหรียญอีกแบบนึงนะครับที่ผมรับซื้อตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับผมมีให้ดู2แบบแล้วกันนะครับนี่เหรียญแรกนะครับนี่ก็เป็นเหรียญพวก Error Coin นะครับเหรียญนี้ก็พระเศียรเกือบตรงนะครับนี่1บาทพระเศียรเกือบตรงนะครับ เหรียญพระเศียรตรงเนี่ยพวกนี้เราต้องมองต้องส่องที่ขอบนะครับว่าเหรียญมีรอยประกบมาหรือเปล่านะครับแบบนี้นะครับเพราะว่ามีคนที่ดัดแปลงนะครับเอาเหรียญ2เหรียญมาประกบกันให้มันเป็นพระเศียรตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้ พวกนี้นะครับก็รับซื้ออยู่ที่ราคาหลักร้อยถึงหลักพันนะครับแล้วแต่ว่าเหรียญเป็นปีพศอะไรนะครับแล้วก็ แล้วแต่ว่ามันเป็นพระเศียรตรงพระเศียรเอียงพระเศียรขวางอะไรเงี้ยมันแยกย่อยอีกนะครับต้องดูด้วยนะว่าเป็นพศอะไรแล้วก็สภาพอะไรด้วยนะครับแต่ก็ราคาอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับนี่ถ้าเป็นเหรียญ Error Coin แบบนี้อันนี้คือพระเศียรเกือบตรงนะนี่นะครับแบบนี้นะครับแบบนี้ก็รับซื้อตลอดเวลานะครับแบบนี้ก็รับซื้อตลอดเวลานะราคาอยู่ที่ความพอใจเลยนะครับของคน2คนนะครับอันนี้ก็ต้องลองส่งรูปภาพมาแล้วมาคุยราคากันอีกทีนึงนะครับแต่ถ้าส่งรูปภาพมาก็ขอให้ชัดๆหน่อยนะครับขอให้ชัดๆหน่อยนะถ่ายมากับกระจกหรืออะไรก็ได้นะครับถ่ายสะท้อนกับกระจกก็ได้หรือว่าจะถ่ายเป็นคลิปส่งมาก็ได้นะครับแบบนี้นะครับหมุนเหรียญแบบนี้ก็ได้นะครับส่งมาให้ดูก็ได้นะครับสำหรับพวกเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรขวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับจะได้เห็นชัดเจน นะครับนี่ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีคนโทรมาสอบถามผมทุกวันว่ารับหรือเปล่านะครับก็คือพวกเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกตอนนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะไม่ได้รับซื้อนะครับนอกจากเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกที่เป็นพระเศียรกลับนะครับหรือเป็นพระเศียรขวางพระเศียรเอียงอย่างเงี้ยผมจะรับซื้อนะครับเหรียญอย่างเหรียญเนี้ยนะครับเป็นพระเศียรขวางนะครับแบบนี้นะครับกาญจนาภิเษกผมถึงรับนะแต่ถ้าเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับทุกรุ่นทุกแบบนะครับไม่ได้รับซื้อนะนอกจากว่าคุณมีเป็นถุงนะครับ UNC นะครับสภาพไม่ได้แกะอะไรอย่างนั้นอ่ะผมจะพิจารณารับซื้ออีกทีแต่ถ้ามาเป็นเหรียญเดี่ยวๆแยกๆอย่างนี้ตอนนี้ปิดรับซื้อนะครับไม่ได้รับซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีคน ผมขายไม่ได้ผมก็ไม่ซื้อเอาง่ายๆละกันตอนนี้นะครับผมขายไม่ได้ผมก็ไม่ซื้อเพราะว่าที่ร้านผมก็มีเยอะมากนะครับสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเพราะว่าบางคนไปได้ข้อมูลมาว่าเขาซื้อกันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองติดต่อเขาดูนะครับอันไหนที่เราไปดูช่องไหนมาแล้วเขาให้ราคาสูงๆนะเราก็ลองติดต่อเขาดูแต่ถ้าเราติดต่อไม่ได้ก็ให้แบบเราคิดไว้เลยว่าอาจเป็นมิจฉาชีพนะครับอาจจะหลอกลวงอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็เตือนได้ประมาณนี้นะครับแบบนี้ผมรับซื้ออยู่นะครับก็หลักร้อยนะครับแบบนี้นะครับหลักร้อยถึงหลักพันเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะเหมือนกับเหรียญ1 บาทแบบนี้นะครับเหมือนกันนะถ้าเป็นพระย้ำนะครับว่าต้องเป็นพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะไม่ใช่เหรียญกาญจนาแบบธรรมดานะครับไม่ใช่เหรียญกาญจนาภิเษกแบบธรรมดานะไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นเหรียญ Error Coin เท่านั้นนะครับเท่านั้นนะเดี๋ยวผมเก็บเหรียญนี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวคนจะมาดูคลิปผมแล้วจะคิดว่า ผมรับซื้อพวกเหรียญกาญจนานะครับเหรียญกาญจนาภิเษกผมรับซื้อเป็นแบบ Error Coin เท่านั้นนะครับพระเศียรขวางพระเศียรกลับอะไรเงี้ยนะครับนะ นี่ ส่วนเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้นะครับก็คือเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เลยนะครับเหรียญพศนี้เลยดูแค่พศรับซื้อทันทีนะครับก็เป็นพศ2541นะครับแบบนี้ นะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพ UNC หรือสภาพสวยๆนะครับถ้ามาแบบเป็นถุงได้ยิ่งดีนะครับอยู่ในถุงเดิมๆไหนได้ยิ่งดีก็รับซื้อที่เหรียญละ5บาทนะครับแบบนี้แต่ถ้าสภาพไม่สวยอะไรเงี้ยก็ลดหย่อนลงไปตามสภาพนะครับแต่ราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับแต่ราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสะสมไว้เยอะๆแล้วอยากแบ่งปันนะครับก็ส่งรูปมาได้เลยนะครับส่งรูปมาได้เลยแต่ถ้าผมได้มาเยอะๆแล้วนะครับผมก็จะปิดรับซื้อนะผมบอกไว้ก่อนถ้าไหนที่มันเกินความต้องการของผมแล้วผมก็อาจจะหยุดรับซื้อนะต้องให้เข้าใจไว้ตามนี้นะครับเพราะว่าของบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ขายได้ตลอดเวลานะครับต้องมีช่วงเวลาของมันนะครับผมก็เลยแนะนำให้ว่าให้กดติดตามช่องผมไว้นะครับเวลาผมมาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรนะครับก็จะได้รู้ได้ทันทีนะคลิปผมก็ไม่นานนะครับ10กว่านาทีนะครับดูแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับนี่ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับก็บนหน้าจอเลยนะครับบนหน้าจอเลยนะครับ หรือไม่ก็โทรมาได้ที่เบอร์นะครับ0843419156นะครับ0843419156นะครับเบอร์นี้โทรได้นะครับ add ไลน์มาก็ได้ถ้าอยากจะขายเหรียญขายพระเครื่องขายเครื่องเงินเก่าของเก่าของโบราณ เครื่องเงินเนื้อนาคเนื้อทองคำอะไรเงี้ยนะครับกระเพาะปลาเก่าพระบูชาพระนิยมพระไม่นิยมพระใหม่พระเก่าพระกล่องพระเหมาอะไรอย่างเงี้ยผมรับซื้อหมดนะครับผมรับซื้อหมดทุกอย่างนะครับถ้าราคาคุยกันได้ผมรับซื้อนะครับผมรับซื้อแล้วกันนะครับก็ลองส่งรูปมาประเมินราคาได้หรือว่าถ้าแบบว่าจริงๆก็โทรมาได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุก็โทรมาหาผมได้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกสายนะครับ ถ้าใครที่เคยโทรมาหาผมจะรู้ว่าผมคุยทุกสายนะครับผมคุยทุกสายถ้าผมว่างผมคุยหมดนะครับนี่ นะก็อย่าลืมนะครับถ้าส่งรูปมาแล้วก็เหมือนเดิมนะครับแจ้งชื่อที่อยู่ นะครับแจ้งชื่อนะครับเบอร์โทรกลับแล้วก็จังหวัดที่คุณอยู่ไว้นะครับเพื่อความรวดเร็วในการติดต่อกลับไปนะย้ำว่าเพื่อการความรวดเร็วในการติดต่อกลับไปนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับที่ผมรับซื้อก็เหรียญข้างหน้านี้เลยนะครับถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ